จวนทรายสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมช็อตเด็ดเมื่อกี้มาจากกล้องตัวนี้เลย กล้องวงจรปิด เอ็ม ดูดู กล้องตัวเดียวมีถึง สาม เลน สามารถบันทึกภาพทั้งกลางวันกลางคืนให้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี และช็อตเนี้ยก็คือช็อตที่ปลาไหลกำลังจะบืนขึ้นไปครับ ด้วยความพยายามที่สุด มาลุ้นกันครับว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่า สุดท้ายก็ขึ้นไปไม่ได้ครับ และนี่ก็คือวิธีการดักปลาแนวบ้านๆเราครับ ก็จะมีทั้งปลา มีทั้งปลาไหล มีทั้งงู มีทั้งนกมากันเรื่อยๆครับ ก็จะมากันให้เห็น และรอบนี้ก็จะเป็นของปลาไหลครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าจุก้าซิมไซ สวัสดีครับ